เอามาพบกับรถไถซิ่งเมืองศรีณรงค์เหมือนเดิมครับวันนี้ครับ กับเจ้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ครับ วันนี้เรามาปรับที่นาครับ หนึ่งไร่ครับ หนึ่งไร่ก่อนนะครับ อีกสี่ไร่อยู่ข้างบนครับ วันนี้เอาแค่หนึ่งไร่ก่อนครับ ไล่ไล่ไล่ดินจากฝั่งโน้นครับ มาลงฝั่งนี้ครับนี่ลงลงมานี้ครับ ใช้เวลาไปประมาณเกือบ เกือบสองชั่วโมงแล้วประมาณสองชั่วโมงครับนี่ ประเดิมเจ้าแรกของปีครับหลังจากเกี่ยวข้าวครับ ปีนี้ขอให้มันหมานะครับนี่ รถใหม่ครับขอให้มันหมานะครับ เจ้าของให้ออกต้นหนึ่งต้นครับสองต้นครับไม้อารางตรงนี้ต้นหนึ่งครับออกเลยครับ ตรงนี้เป็นไม้ระกำครับ